To hang up on how shitty I've been feeling. I'm sorry I feel no attraction and none of this benefit. 'Cause I've been so long for so long. Oh, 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 yeah. 'Cause I've been so long for so long. Oh, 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 yeah. 'Cause I've been so long for so long. Oh, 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 yeah. 'Cause I've been so long for so long. Oh, oh, oh,
ก็เป็นยังไงครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม
yeah.
คลิป นี้ครับจับเพื่อความ
'Cause I've been sort of forgive me for you know that I'm always sinning.
บันเทิงนะครับผม โอเคครับ หากใครครับยัง ไม่ได้กด Subscribe ครับก็
Take no interest, party in the liquor, fucking innocence.
อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ หากใครครับก็ชอบมากๆนะครับ
Excuse my language, that's a hang up on how shitty I've been feeling.
ก็ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่เห็นนะครับ คือว่า iron golem ระหว่างบล็อกเพชรนะครับผมว่าผมช่วยใครครับผมเลือก iron golem ดิครับเพราะบล็อกเพชรนะครับ ผมมีอยู่แล้วครับ ผม craft ได้ครับ ผมหาได้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ครับจัดเพื่อความบันเทิงนะครับผม หากใครนะครับที่ชอบคลิปผมนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ครับผม โอเค คลิปนี้ครับขอโปรดลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ